Aion Kanchanaphisek by Emperor กับโชว์รูมสีเขียว Green Office Showroom Emperor Group เดินหน้าโชว์รูมหรือสำนักงานสีเขียว Green Showroom Office โดยการทำกิจกรรมต่างๆ ภายในโชว์รูมและสำนักงานที่จะส่งผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด โดยการใช้ทรัพยากรพลังงานอย่างมีคุณภาพ รู้การใช้วัสดุต่างๆ ใช้เครื่องใช้สำนักงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้ต่ำที่สุดหรือเป็น Zero Emission เป็นศูนย์นะครับ Aion Kanchanaphisek by Emperor กับการเดินหน้ามาตรการ สิบ ข้อในการสร้างโชว์รูมและสำนักงานเป็นสีเขียว Green Showroom Office หนึ่ง. เราเลือกที่จะจะจำหน่ายรถยี่ห้อ Aion เพราะเรารู้ว่ารถ Aion เป็นรถ บี อี วี เป็น Battery Electric Vehicle รถ อี วี มลภาวะเป็นศูนย์ Zero Emission เราดีใจในการจำหน่ายรถไร้มลภาวะ สอง. ฝึกอบรมบุคลากรทุกแผนกให้ประหยัดพลังงานรักโลก ใช้ของที่ก่อให้เกิดประโยชน์และทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุด ย่อยสลายเร็วและง่าย สาม. แยกขยะเป็นส่วนๆ เช่น ส่วนของรีไซเคิล ส่วนของการทำลายยากทำลายเร็ว สี่. ห้องน้ำเราใช้ระบบเปิดปิดแบบอัตโนมัติเพียง เจ็ด นาที ไฟและพัดลมดูดอากาศก็จะหยุดทำงานทันทีที่ไม่มีคนใช้ มีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับ ห้า. เราใช้ระบบ Body and Paint หรือศูนย์ซ่อมสีตัวถัง ใช้สีแห้งช้า สีน้ำเกรด A สอง เค ไม่มีกลิ่น ไม่มีมลภาวะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม หก. ออกกฎระเบียบการเปิดปิดไฟแอร์เป็นเวลา เช่น เปิดไฟตอน แปดโมงครึ่ง และช่วงเที่ยงถึงบ่ายเป็นช่วงพักเที่ยง เราขอให้ปิดไฟและแอร์ เจ็ด. ใช้กระดาษแบบ reuse นำกลับใช้ซ้ำ แปด. เลือกสื่อข้อความอิเล็กทรอนิกส์แทนจดหมายที่ใช้กระดาษหรืออื่นๆ เก้า. ให้ความร่วมมือสนับสนุนและเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่รณรงค์ส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์พลังงาน สิบ. กระตุ้นเตือนพนักงานอีกครั้งหนึ่งทุกคนให้ช่วยประหยัดพลังงาน โดยการติดสัญลักษณ์หรือเครื่องหมายให้ช่วยประหยัดไฟตรงบริเวณใกล้สวิตช์ไฟเพื่อเตือนให้ปิดไฟเมื่อเลิกใช้งานนะครับ ห้า เหตุผลที่ควรเป็นองค์กรสีเขียว หนึ่ง. จะได้ภาพลักษณ์ในองค์กรที่ดี สอง. ความยั่งยืนคือกลยุทธ์ขององค์กรที่เชื่อถือได้ สาม. การเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะช่วยติดตามค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้ดีมาก สี่. การรวมคนให้เป็นหนึ่งจะช่วยเพิ่มขวัญและกำลังใจและส่งเสริมวัฒนธรรมองค์กร ห้า. สิทธิ์ในการรับเงินคืน เงินอุดหนุน หรือเงินสิทธิพิเศษทางด้านภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศเราตอบรับการใช้สิทธิ์ในการคืนเงินถ้าท่านประหยัดพลังงาน Aion Kanchanaphisek by Emperor ตอบรับนโยบายภาครัฐ และตอบรับการเป็นโชว์รูมสำนักงานรักโลกนะครับ Facebook ที่ Aion Kanchanaphisek นะครับ Reduce Greenhouse Gas นะครับ Aion Kanchanaphisek นะครับเป็น Zero Emission ให้ได้นะครับ เราจึงเชื้อเชิญให้ท่านมาโชว์รูมสีเขียว และมาทดลองขับกับรถ Aion บี อี วี ที่โชว์รูม Aion by Emperor กาญจนาภิเษกเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม หก หก เจ็ด สี่ ห้า สอง Facebook Aion Thai Kanchanaphisek ครับ
Aion.